สวัสดีครับสมาชิกวันนี้ก็ไปถ่ายฟีดเล่น Facebook แล้วก็ไปเจอ รับสมัครงานของ Kerry นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายของ อ่า Kerry เปิดรับสมัครงานด่วนทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลยลอง อ่านรายละเอียดดูนะครับ แล้วก็ดูวันที่โพสต์เนี่ยก็จะประมาณ เมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ โดยชื่อ มิม เอช อาร์ Kerry นะครับ คนนี้เขาเป็นคนเอามาโพสต์นะครับ แล้วเผอิญถ่ายฟีดเจอก็ลอง อ่านรายละเอียดดูนะครับ ก็รับสมัครนะครับ พนักงานขับรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์รายวันจำนวนมากนะครับ เพื่อประจำศูนย์กระจายสินค้าของ Kerry ทั่วประเทศนะครับ ใครที่กำลังหางานพาร์ทไทม์รับรายได้รวมต่อวัน แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ลองไป ลงทะเบียนสมัครงานกันได้นะครับ นะฮะตรงนี้ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวสมาชิกก็ลอง ดูนะครับ สแกนสมัครงานนะฮะเดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนะครับ สมาชิกคนใดก็ ที่เข้ามาเนี่ยก็สนใจก็ลองไปสมัครได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สนใจก็ลองไปสมัครงานกับ Kerry ดูนะครับ ในพื้นที่ใกล้ๆหรืออะไรเนี่ยก็ลองสมัครกันดูนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้การรับสมัครงานแบบนี้รูปแบบนี้จะเป็นที่นิยมกันมากนะครับ อ่าก็ไม่ต้องเดินทางไป สมัครกันที่สาขานะครับ ก็สมัครออนไลน์เอา เมื่อเรากรอกรายละเอียด ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวทาง เอช อาร์ เขาเห็นเนี่ยหรือมันตรงกับที่เขาต้องการพอดีเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเอาข้อมูลของเราที่สมัครเนี่ย โทรหาคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูคอมเมนต์ของตรงนี้นะครับนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นเว็บพนันเออ แต่ดูรายละเอียดก็นี่นะครับ นะคนนี้ก็จะคอยตอบตลอดนะครับ มีกรอกสมัครมาได้เลยนะครับนะ ลองดูนะครับนะฮะกรอกสมัครผ่านลิงก์มาได้เลยค่ะ เห็นไหมฮะห้าชั่วโมงที่แล้วยังเปิดรับพาร์ทไทม์อยู่นะคะ ก็ลอง กรอกสมัครดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่าง